แล้วใครปิดประตู
เคลียร์
Staff Only วะ เปิดทิ้งไว้
อะไร อะไร อะไร
ไม่มีอะไรเกิดขึ้นไม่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 
อะไร อ่า โอเคโอเคโอเค
ไปไปไปกันไปกันไปกันไม่มีอะไรทั้งนั้นไม่มี
โอเคโอเคโอเค
ปิดประตูปิดประตูเลย
ไม่มีอะไรทั้งนั้นไม่มีอะไรทั้งนั้น
เฮ้ย
เฮ้ยเรามีรายงาน
ทำไม civilian ดาว
ไม่ไม่ไม่มีอะไรไม่มีอะไร
What happened sir
ว้า
เอา เอาเอาเดี๋ยว
โอ้เออ ไอ้เหี้ย
ตายหมดเลย
เกลียดเลยเกมเร็วจังตามแล้วตามแล้วติดติดเลย
กูเปิดให้ไหม
เออ
เปิดให้ไหม
<laughs> เอามันเปิดด้านนี้อ่ะ
เข้ามาเข้ามา โอ้ยแล้วอนาจใจ นี่ขนาดฝึกมาเนี่ย
暗闇に隠れてる影、心を揺らす静かな声。
เฮ้ย
Refuge in the area and are refusing to cooperate.
ไม่มี
Move in.
โอ้โหไอ้สัส
อะไรเหรอท่าน
มันไม่กะจะให้เราใช้สไนเลยใช่ไหมไอ้เกมเฮียเนี่ย
ทำไมวะไม่มี ไม่มี
เชี่ยสำคัญกว่าความรู้
ท่านครับผมเจอผมเจอบ้านเราเคาะประตูไหม
เออเคาะดังๆนะ
บิงบอง บิงบอง
สวัสดีครับ
วิ่งไป
จ้า
ไอ้แม่งเลยเปิดประตูไอ้สัส
โอ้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 พิซซ่ามาส่งเหี้ยแตก
ไอ้เหี้ยมันยิงกูไอ้สัส
เก็บภาษาเก็บภาษาเอ้ยเก็บภาษา
ช่วยจ่าเราแล้วกัน
ผมยิงใครไม่รู้
มึงยิงกูหรือเปล่า
Civilian
โอเคสวีอีกจ้ะ
โอ้ยิงคอด้วย
เก็บภาษาเก็บภาษา
โอ้
เปิดสิวะประตูเหี้ย
ไปแล้วทั้งหมด
ผมอยู่ในห้องน้ำผมปวดท้อง
อ๋อวันนี้ปวดท้องขึ้นคิวนะ
อ๋อสวัสดีคิวฉันปวดท้องนะ
สวัสดี มึงไม่จับคนนี้วะไอ้เหี้ย
มันตายแล้ว
อืมโอเคเคลียร์ชั้นหนึ่งใช่ไหม
เฮ้ยไอ้บุรีไอ้เหี้ย มึงยังไม่ได้เคลียร์ตรงนี้เลย
เคลียร์แล้ว
เคลียร์ก็เหี้ยแล้ว
นั่นไงยิงยิงไปแล้ว
เฟกนิว
เอ้า
เละเลยหน้าเละ
นี่ไงหัวเป็น หัวเป็นนิกา
หัวเป็นนิก้า
ตอนแรกผิวขาวเลย มันตายแล้ว sir
Alright
โอ้แท็กนาย
Reloading
ผมกำลังจะขึ้นไปเคลียร์ข้างบนนะครับ
ผมตามหลังคุณอยู่
โอเคขึ้นไปเลย
อวยพรผมด้วย
เอเมน
เอเมน
เก้าโอเมน
อาเมน
ห้องนี้เคลียร์ห้องนี้เคลียร์
ห้องนี้ไม่เคลียร์ Bitch
This is TOC. Copy, entry team. Proceed.
โอ้
โอ้ เสียงเหมือนคนโดนยิงเลย
ใครตาย
ผมตาย
TOC to element.
โอ้ไม่
ตายได้ไง
มันเข้ามาข้างหลังอะ
Copy that, entry team.
โอ้ไม่นะ
Notifying morgue.
บ้าเอ้ย โอ้โดนยิง โอ้
As is.
รีบ
Control yourselves.
เซอร์ทำไมคุณยายตาย
Yes sir โอ้คุณยายเสือกอยู่หลังไอ้โง่นี่นะ
แล้วทำไมคุณยายเลือดออก
โอ้
โอ้
คุณยายเป็นเมน
โอ้ไม่เป็นไรนะเดี๋ยวอุดให้
โอ้โหแก่ขนาดที่มีเมนเหรอ
อืม
คุณยายเป็นเมน
เป็นเวนเวนมึงออกจากหัวอะไรเฮีย
<laughs>
โดนเลเซอร์เหรอเลย
เออ
เออ
ตา
โอ้ยเหี้ยตาจะบอดโอ้เหมือนมีพระอาทิตย์อยู่หน้ากูเลย
ไอ้จริงอะจริงอะจริงอะลองส่งมา เยอะเยอะ
เดี๋ยวสองเลเซอร์ใส่หน้ามาแล้วนี่เหี้ย
เดี๋ยวทำ
อ้าย
ทำ
พระอาทิตย์เลย
อันนี้
อ้าย
ตาบอดไปซะอีก
พระอาทิตย์สองดวง เอาละหน่วย บี เอส เอ
เอ
Let's go
Let's go
TOC to entry team.
Full auto
Full Auto
ดูออด
Suspects have a foothold in this area, and they're
ที่นี่ที่ไหนวะเนี่ย
โรงพยาบาลครับท่าน
refusing to cooperate. Entry team, you are cleared to proceed with the mission.
โอ้ยแป๊บนึงแวะดูต้นไม้ก่อน
โอ้ได้ครับได้ครับ
โอ้ต้นไม้สวยใช่ไหมครับ
อือหือ สวยเลยต้นไม้เนี่ย
สวย
แต่เขาว่าคุณไปบู๊ Resident Evil คนเดียวเหรอครับขอโชว์
โอ้ได้สิ
คุณยิงซอมบี้
อะคน
มาเยอะสินะครับ
คุณรอดมาจาก Raccoon City ด้วยตัวคนเดียวใช่ไหมครับ
ฉันหลอดมาได้ด้วยครึ่งตัวแหละ
<laughs>
ไม่จำเป็นต้องตัวทั้งตัวหรอกแค่ครึ่งตัวก็พอแล้ว
เฮ้ยมีรถที่ขับได้เล่นด้วย
เฮ้ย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 เล่นดิวี กูอยากเล่น วี อาร์ Chat เลยไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยกระสุนยิงไม่เข้าไทเทเนียมเหรอ
ไม่
โอ้โห
ของเล่นทำจากไทเทเนียม
เฮ้ยใครอะ
ไม่นะ
อุ้ยเชี่ยสะดุ้งไอ้ควาย
เอ้ยโรงอาหาร
อาหารรับอะไรดีครับ
กระสุน
เฮ้ยลูกตะกัว
โอ้ไม่ขาย
แต่กูแจกฟรี
เอาแจกฟรี
เอาไปเลย
ท่านครับที่นี่มันเงียบเกินไป
เฮ้ยระวัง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 
อะไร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 
ปืนเลื่อนปืนเลื่อน
ระวังอะไรวะอะไรวะ
ปืนเลื่อนปืนเลื่อน
พื้นเลยเหรอ
ปืนเลื่อน
อ๋อพื้นลื่นอ๋อ
อ๋อคืออ๋อพื้นลื่นเนาะไอ้เหี้ยเอ้ยอ้าวนี่นี่นี่ เอายังลื่นอยู่ยังลื่นอยู่
โอ้ลื่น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  ท่านครับผมว่ามันเงียบจนเกินไป
นั่นน่ะสิ
นั่นสิ เล่นไร้สาระมันยังไม่เห็นมีเหี้ยอะไรมาเลย
นี่นะ
ประตูเปิดได้ไม่ต้องเตะ
นี่นะ
เปิดดีๆก็ได้
ทำลายข้าวของสิแล้ว
โอ้ใครอะไร
ของมีค่า
อ่า
ปิ๊บปิ๊บอะไรวะ
เอาสิ นี
เออ แอล เอส พี
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไป
่
ดี
ตะโกนเรียกเขาทำไม
แอล เอส พี ดี เฮ้ย staff only วะ นี
เออ
ตา
เออกู
่
บอนนี่เหรอ
staff ไอ้เหี้ยไป กูเนี่ยพวกกูเนี่ย staff
เออชักอะไรชักอะไรเอ้ยชักอะไร
อืมอืม
โอ้ยไอ้เหี้ยอ้า
อย่าห้าวให้มันมากสัก
อ้า
เออ โดนไปดิหนึ่งดอก
โอ้
ไหล
โดน
กู
Roger that, entry team.
โดนลูกซอง กลางอกแม่งก็ยังไม่ตาย
Tag 'em and keep moving.
คนปกติมันบินแล้วเนี่ย
มันไม่ใช่ลูกซองมันเป็นปืนพก
ยังควักปืนมาอยู่เลย
ก็ไม่ ฉันยิงมันไปที่อกรอบหนึ่งเนี่ย
อ๋อในมันเขา
กระสุนมันแรงเกินจนทะลุไปป่ะ
เอาทะลุ โอเค
โอ้โหไม่น่าจะเหลือเชื่อโล่ข้างหลังนายมันกันได้จริงเปล่า
มันมันกันได้สิ
เอา
โอ้โอเคมันกันได้จริงเลยจะลอง test
อ๋อนายลอง test อย่างนั้นเหรอ
ด้วยกระสุน เอ พี ซะด้วย
เออมิสเตอร์แอนดรู
เดี๋ยวนะ มันอาจจะปลอมตัว
มอมเป็นศพเหรอ
ใช่ มันอาจจะปลอมเป็นศพนะ
ไอ้กูก็น่าจะปลอมมานะปลอมแบบมีชีวิต
เฮ้ยหมอ หยุดคุยกันก่อน
ตัววน โดนมู
เดินเข้าไปเร็วเดินเข้าไปอย่าขวางทาง
Move เดินเข้าไปอีกครับ
เออเดินที่อะไรอ๋อ สั่งกลับบ้านใช่ไหม
Move to exit move to exit
โอ้ดู exit ไปดิ ไปไป มาเร็ว
So far so good sir.
โอเคโซฟานั่งสบายมาก
โอเค
เออโคตร Resident Evil เลยว่ะฉันเนี่ยดูเลย
เอออาจจะมีซอมบี้อะไรระวัง
ชั้นนี้ที่มันเดือดเดือดกันหรือเปล่าวะ
เออแต่เรามาจากด้านอีกด้านหนึ่ง
เออโอ้ ไม่เห็นเดือดเลย
เรื่อง
ไม่เห็นเดือดเลยอ่ะ
ครับ โอ้
พวกไอ้พวก civilian พวก suspect มันยังไม่หนีลงมา โอเค
เอ้
วนละ
หมดละโอเค
แล้วใครปิดประตู
เคลียร์
staff only วะเปิดทิ้งไว้
อะไรอะไรอะไร
ไม่มีอะไรเกิดขึ้นไม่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 
อะไร อ่า โอเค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 
เออไปไปไปกันไปกันไปกันไม่มีอะไรทั้งนั้นไม่มี
ปิดประตูปิดประตูเลย
เออไม่มีอะไรทั้งนั้นไม่มีอะไรทั้งนั้น
เฮ้ย
เฮ้ยเรามีรายงาน
ทำไม civilian ดาว
ไม่ไม่ไม่มีอะไรไม่มีอะไร
What happened sir
ไม่มีไม่มีเขาตายแล้วเขาตายแต่เมื่อกี้แล้วเนี่ย
อ๋อก็ตายก็ตายเรามาช่วย
ตายแล้วเหรอ
เขาตายมาก่อน
ช้าไป
โอเคโอเคโอเค
หน้านี้แล้ว
เออเรา
เออไอ้พวกผู้ก่อการร้ายชั่วเอ้ย
โหจริงเลย
ว่าเอ้ยว่าแต่ทำไมมันกระสุนมันดูคุ้นๆเหมือนที่เราใช้เลย
ไม่อะไรรู้ได้ยังไงอ่ะ
อ่าจริง
ผมอาจจะดูผิดครับหมอ
เออช่ำชองขนาดนั้นเลย
ๆเราช่วยเขาไม่ทัน
หน่วยสำรวจนะ อ๋อ หมายถึงยิงให้มันดีกว่านี้
ใช่แล้ว
นี่ให้มันดีกว่านี้
โอ้
ว้ายไอ้เหี้ย โอ้มันยิงทะลุประตูไปเลยเดือดแล้วกูว่าฉันเนี่ยเดือดแล้วแหละ
กูกูไม่ไปละฉันน่ากลัว
แฮกแมปเลยไอ้เหี้ย
โอ้ มันเริ่มเดือดแล้วเว้ย แต่กูไม่อยากไปทางนี้เลยอะ
เดี๋ยวผมนำให้ครับ
ผมกลัวข้างหลังเข้าจังเล
เคลียร์ อ่าความสงบนี่มันคืออะไร
เราเราไปทางที่มันมีเสียงปืนก่อนไหม
มีเสียงปืนทางนี้แหละครับ
ผมกลัวผมกลัวว่าถ้าไปทางที่มีเสียงปืนผมจะโดนยิง
ตอนนั้นเคลียร์ใช่ไหม
ตอนนั้นยังไม่เคลียร์มีประตู
เนี่ยครับทางซ้ายเนี่ยที่มันมีเสียงปืน
ทางซ้ายเหรอ
มีรอยกระสุนด้วย วัดเดิม
เอาไปเจอดาว
ทำไมลูกซองกูเหมือนไม่มี damage เลยวะ
มึงมึงถือโล่อยู่ใช่ไหมเมื่อกี้
ไม่ถือถือลูกซองแล้วก็ยิงไปแล้วด้วย
อ๋อ
Talk to entry team. Copy that, entry team. Notifying morgue.
Officer down
ยิงไปแล้วมันไม่
เอาเอายิงกูทำไม
ยิงแล้วแต่มันไม่ตาย
อ๋อ ลีลี
ยิงไปแล้วแต่มันไม่ตายลูกซองบีบีกันนี่เหี้ย
เสร็จเลย
Talk to entry team.
เออ เหี้ย
Suspects have a foothold in this area, and they're refusing to cooperate. Entry team, you are cleared to proceed with the mission.
อุ้ยกูโดนปลดล็อกแล้ว
โอ้
หมดเล่าเลย
ปลดแบนเหรอ
ใช่ไม่ไม่ใช่แบนดิ
ปลดจากอะไรเหรอท่าน
ปลดเล่น Final ได้แล้วไงล่ะฮ่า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 
อ๋อ
พรุ่งนี้ก็ได้ทำ daily กันแล้ววันนี้ดีกว่า
เย้ อ้าวผีคน
จาก
เพราะว่าชั้นนี้มันโล่งผิดปกติเพราะว่าเราต้องรีบขึ้นไปชั้นบนแล้วล่ะท่าน
โอเค นำไปเลยหัว
อ่าแล้วไปก่อนไปรอแล้วครับ
เฮ้ย
ตามแล้วตามแล้วติดติดเลย
กูเปิดให้ไหม เปิดให้ไหม
<laughs> เอามันเปิดด้านนี้อ่ะ
อ่าเข้ามา โอ้ยแล้วอนาจใจ นี่ขนาดฝึกมาเนี่ย ผมว่าข้างหน้านี่
ฝึกฝึกโรงเรียนไหนมานะ เปิดประตูเปิดประตูเปิด
เอาดอ
โอ้โห
โอ้ยกูเองกูเองกูเอง
โอเคโอเค เลื่อนลั่นปืนลั่น
Talk reporting. Affirmative, entry team.
กูลืมปรับเป็น full auto รอดมาได้ไงวะ
เพื่อนเข้าห้องน้ำหญิงไม่ รอใครเลย
Get to the exit.
ทำไมต้องเข้าห้องน้ำ
ไอ้เกียรรอช้าห้องน้ำหญิงเนี่ย
Move to exit.
แต่ทำไมมีผู้ชายอยู่ห้องน้ำหญิงวะ
อ้าวรอ
นั่นไงผมเลยยิงไปรอบนึง
เฮ้ยสบู่ตก
เอาเป็นกระเทยเปล่า
สบู่ตก
เอาเก็บสิ
กระเทย
ไม่เอา ไม่อยากก้มเก็บห้อง
ผมว่าลูกซอง
ว้า
เอา เอาเอา
โอ้เออ
เดี๋ยว
ไอ้เหี้ย
ตายหมดเลย
เกลียดเลยเกมเร็วจัด
ไอ้เหี้ยจอดพี่เหรอ
เจ๊ทำไม What the fuck
ไม่เหมือนเมื่อกี้เลยไม่เหมือนรอบที่แล้วเลย
หนักกว่าเมื่อกี้
เหี้ย
กูเปิดปุ๊บกูตายเลย
แล้วพวกมึงตายเรียงคน
แล้ววูดี้ก็ตายพร้อมกูเลย
มึง
โคตรเหี้ยเลย
นายควรจะหยิบโล่ขึ้นมานะไม่ใช่หันหลังให้มัน
ไม่ได้ฉันฉันเป็นเต่านินจา
ยิงตี
Bro
เล็งเราสองคนเลย
แล้วพวกมึงก็ไหลไปละคนเลย
ไม่ใช่กูเลยยิงไม่ถูกเลย
หลักแคม ป์
Talk to element.
camping report
Entry team, suspects have taken refuge in the area and are refusing to cooperate.
เฮีย
Jesus
Move in.
เพราะว่าเราต้องรีบ
บ้าเลย
เราต้องรีบขึ้นไปข้างบนดีกว่า
ใช่แล้วมันไม่เข้าห้องน้ำมันอันนั้นแล้วเหรอ
ข้างล่างนี้มันไม่มีอะไรหรอกท่าน
ห้องน้ำเนี่ยห้องน้ำเนี่ยเข้าไป
ห้องน้ำมาได้เลย นี่
เป็นไงในห้องน้ำอ่ะ มีเสียงคน
หยุดนี่คือการปล้น
เอ๊ะ
เดี๋ยวเป็นตำรวจ
อ๋อหยุดนี่คือการช่วยเหลือ
Officer outside go.
Civilian restrained. Lead to T O C. T O C reporting.
โอ้ทำไมมีการยิงกัน
Keep it up.
อ๋อ
ยิงไม่รอเลย
อีกแล้ว
เข้าไปที่ปวด
ได้ครับจ่า
เอาลูกซองยิงอัดแล้วไม่เป็นไร
อีกแล้วเหรอ
เออโอ้ยตัวขาดเลย
เออข้างในมีครับจ่า
เออมันยัง civilian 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 อย่ายิงอย่ายิงอย่ายิง
อ๋อผมยิงคู่เขาผมยิงคู่ผมไม่ได้ยิงเขา
โอเคโอเค
อันนี้ไม่ใช่ครับจ่า
โอ้
What the
ควาย
Man down sir
ไอ้เหี้ยตายพอไม่คิวเลย
ไม่ไม่กูยังอยู่
เอา
กูยังอยู่กูยังอยู่
คิว
เออใครตายอีกคนอ่ะ
T O C to entry team.
เดี๋ยวเดี๋ยว
อ๋อ
โอ้โหเหี้ยแต่ละคนฝึกมาดีๆนะครับ
<laughs>
กูขอรี
คือคือเมื่อกี้เมื่อกี้มันวิ่งมาจะชาร์จกูเว้ยกูก็เลยยิงไว้หัวไอ้นั่นก็เข้าเป้ากูดิ
<laughs>
ไอ้เหี้ยแม่
มึงก็ยิงไม่ดูเลยไอ้เหี้ย
ก็มันวิ่งช้ามาอย่างนั้นให้กูทำเหี้ยอะไรสวดมนต์นะ
มึงยิงหัวกูทำไมเรา
แต่ละคนฝึกมาแบบ <laughs> อย่างเงี้ย
นี่เราถูกฝึกมาดีจริงๆอ่ะ
เจ้าหน้าที่เก๋
กูจำอะไรไม่ได้เลยตอนเราจบเลยจบ
มึงผ่านมึงผ่าน มึงสัมภาษณ์งาน ผ่านมาได้ไงเนี่ยไอ้เหี้ย
T O C to entry team.
เขาบอ กว่า
Suspects have a foothold in this area and they're refusing to
เงิน ดีมาทำเลยสังคมดี
เออ
cooperate.
เขา
มาก
ไอ้สัส
สัมภาษณ์งานเขาไม่
Entry team,
ได้สัมภาษณ์ตอนอยู่ใน
you are cleared to proceed with the mission.
สนามนี่ เออ สัมภาษณ์ตอนลงสนามไม่อีกเรื่องนะท่าน
เออเขาบอกว่าเงินดีมาทำเลย
ไอ้เหี้ย
อ๋อ
คือตอนนี้คนขาดให้เติมคนโดยด่วนเนี่ย
ก็ไม่แปลกทำไมคน
เรื่องคนเดือน
รับทุกคน
ขาด
เหมือนกูสมัครงานเมื่อกี้สมัครปุ๊บไม่ได้ตารางเลยเฮีย
Welcome
Welcome to family
ตามนั้น Reload reload
โอ้โว้โว้โว้ เจ้าหน้าที่แตกเจ้าหน้าที่แตก
ไปไปเหี้ย
มีเจ้าหน้าที่แตก
L A อะ
วางปืนไอ้สัตว์ไอ้สัตว์ไอ้หนุ่มวาง
เรา
เฮ้ยกูยิงไข่มึงนะกูยิงไข่มึงนะไอ้สัตว์
ปืนลง
が通り過ぎても
โอ้
僕は
คุกเย็ดขวาคุกเย็ดขวาบันไดเคลียร์มีมีคนคน
君のそばに居続ける。
แบบเขาซอยบันไดบันไดขึ้นไปอีกได้ปะ ขึ้นนะ โอ้ยเต็ม
冷たい風がここを震わせる日でも、君がそばにいるだけで全てが夢のよう。世界がどんなに騒がしくても僕たちは変わらない。手をつないで一緒に歩いてゆこう。